หาทีมที่จะเข้าไป ในรอบต่อไปนะในรอบแปดทีม โอ้โหสิงโตจะได้ประตูขึ้นนำไปแล้ว หนึ่งศูนย์ นะ สองแล้ว พาขึ้นมา ทีนี้มาดู เออมาดูทีมรถมาลีนบ้าง เป็นลูกทุ่มของซิเกาสตาร์คิด เสื้อสีส้มนะ คว้าขึ้นไป ยังติดเล็กนิดนิดอยู่สองอ้าวทีนี้มาดูดูลูกโต้กลับบ้างลูก เก็บเบียร์นี่เหนื่อยเลยนะเพราะบอลมันบุกแต่ฝั่งนี้ นะ บอลส่วนใหญ่แล้วจะมาอยู่ฝั่งนี้อยู่ตลอด นะครับ ดีเอ็กซ์นครศรี กำลังจะเตะ นะ เดี๋ยวสนาม คู่ที่ว่างในสนามที่สิบสาม นะครับ ผมจะลันขึ้นมาเลยเดี๋ยว เด็กนครศรีชุด บี นี่ก็มีอยู่สามคะแนนนะถือเป็นตัวเต็งซิกอ ถือว่าในนัดแรกก็ยิงหลายประตูเหมือนกันนะ ชุด A นี่คือชุดหลอกชุด B นี่ชุดจริงดูนี่ครับโอ้โหจ่ายย้อนหลังอีกแล้วไม่ได้เก็บตัวไปด้วยนะครับ รวมเพื่อนพบ สนามหนึ่งนี่คือโควต้าที่จะเข้าสู่แล้วหลุดสามศูนย์นะครับโอ้โหสุดยอดจริงนี่ชุด B นี่เหมือนเป็นการหลอกลุ้นเพื่อจะตีเสมอเพื่อจะได้เข้ารอบเป็นที่สอง นะครับ นะครับ บวกสามเก้าคะแนนเต็มนะ เป็นที่หนึ่งแล้วทีนี้ก็ทีม สกวัดจูเนียร์มีโอกาสทันทีนะตอนนี้นะเพราะมีอยู่หนึ่งคะแนนนัดที่สามเกิด ชนะศูนย์กันไปแล้ว น่าจะเป็นประตูที่ห้า ไปอีกแล้ว โอ้โหนี่ต้องไปจับฉลาก แต่ถ้าโรงเรียนบ้านลำทับไม่ยอมยิงอีกแล้วนะ โอ้โห เอาเลยครับ คู่นี้แล้วเก็บตัวไว้เลยหลังจากที่พักสิบนาทีแล้วมาเตะกันเลยยิงลูกนี้เรียบร้อยเลยนะครับ โอ้โหนี่เลยครับ ดีเอ็กซ์นครศรีแล้วอ่า นะครับ ถ้าไม่ไม่น่าพลาดวันนี้ก็ อ่า ยังจะบุกต่อเนื่องเลยเอาแล้วครับนี่ล่างเล็กแล้วจังหวะนี้ควาวเลย โอ้โหดูดิครับหมายเลข ดูดิครับตัวเล็กแต่คล่องจริง ไหลมาแล้วเนี่ย ได้บอลยิง สามศูนย์ หมายเลขเท่าไหร่ร้อยแปดสิบเหรอ ไปแล้วดูดูคือหาหาหาช่องทางยิงเรียบร้อยสี่ศูนย์ เหมือนกัน สนามหนึ่งก็กำลัง ส่วนใหญ่แล้วทีมที่มากับโชคช่วยเป็นทีมที่น่า เตะทิ้งคืนให้นะออกหลังไปเลยตั้งแต่จากเขตประตูขึ้นมาการตกชั้น ฟุตบอลไทยลีกสอง ตี แม่นหมายเลขสิบเก้า จังหวะสุดท้ายโดนแย่ไว้ได้ นะครับ พอเคลียร์แล้วก็คือคนที่สอง ไปอีกแล้วหมายเลขเก้าอีกแล้วล็อกสวยยิงตรงตัวผู้สาวประตูอีก กันเล่นกันแบบประคับประคองกันอยู่ จังหวะของกองหลังที่พลาดนะ นะ ก็ความ เกมลุกนี่ค่อนข้าง
ยังไม่ลงครับ อยู่ในจังหวะนี้บ้างครับสนามที่สอง ล็อกบอลอยู่แล้วก็ล็อกไปล็อกมา
ย้อนกลับมาหาที่ว่างเสยไปเลยนะเสียบสามเหลี่ยมเลยตรงนั้น สองศูนย์นะครับ โอ้โห เปิดขึ้นมาใหม่รวมเพื่อนเล่นสบายสบายนะครับฝั่ง ยังเหลือสนามสองแต่ว่ามันก็น่าจะจบไปแล้ว นะสามไปแล้วด้วย